答えなさい。断罪の名に。運命よ。運命よ。水面に映。ろくさんゼロはち。運命の共鳴。
またか。
水中原理。安全距離確認。 <laughs> 吸引テスト開始。吸引テスト開始。
運命の虚栄。姿安全距離確認ろくさんゼロはち。
いや。
答えなさい。
無駄な努力をや
運命の虚栄。吸引テスト開始。安全距離確認。
いや。いや。
答えなさい。運命。断罪の名において。
บั๊กตัวนี้เนี่ย ก็คือการที่ เราทำ shatter นะครับ หรือการทำน้ำแข็งแตก นะครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นไปในช่วงต้นคลิป ก็คือ หากเราใช้ ตัวธาตุหินหรือตัวดาบใหญ่ ตีตัวที่ติดแช่แข็งเนี่ย อ่า ตรงนี้หลายๆคนน่าจะรู้แล้วว่าก็คือมันจะ ทำ damage นะครับ เป็น physical damage หรือ damage กายภาพนั่นแหละนะครับ ซึ่ง อ่า บั๊กตัวนี้ก็คือเราสามารถทำ damage กายภาพ ด้วยการทำ shatter นะครับ การทำน้ำแข็งแตกนะ ในโหมด Tower Defense ได้ มันทำให้เราสามารถที่จะเคลียร์ monster ได้ไวขึ้น
痕跡を残さない。
นะครับ ไวขึ้นมากๆนะครับ แค่สแปมไอ้พวก อ่า tower น้ำกับ tower น้ำแข็งไว้ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็ไล่หวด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 หรือไอ้ตัวธาตุหินตีตีไปนะครับ มันก็ทำ damage กายภาพได้ มันทำให้เราสามารถเคลียร์ monster ได้ไวขึ้นมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับแบบธรรมดาที่ให้ป้อมตีนะครับ อืม ก็ อ่า อย่างที่เห็นไปในต้นคลิปนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ประมาณ สิบ กว่านาทีก็ อ่า ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ในวิดีโอสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็ อ่า เผื่อใครสงสัยว่าทำไมผมถึงไม่ทำ อ่า ข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมตัวใหม่ของ patch หนึ่งจุดสาม หรือเปล่า ใช่ไหม หนึ่งจุดสาม ใช่ไหม ผมลืม patch แล้วอ่ะ อ่า เนาะ ก็กิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็ อ่า หนึ่งเลยด้วยความที่มันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วส่วนตัวผมไม่ค่อยว่าง ก็เลยไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ อ่า หลายๆช่องน่าจะทำไปกันเยอะแล้วแหละ ก็เลย ผมก็เลยไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า อ่า หลายๆคนนะครับ คุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะดูจากช่องอื่นมาแล้วล่ะ อ่า ก็เลยข้ามเรื่องอธิบายกิจกรรมไปนะครับ เพราะหลายๆคนน่าจะรู้แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้มาแชร์บั๊กเท่านี้แหละนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ก็จริงๆแล้วผมลงไว้แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยให้เป็น อ่า สาธารณะนะครับ มีอยู่คลิปหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ลง เอ้ย ยังไม่ได้ ไม่เชิงไม่ได้ลง ก็คือลงไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะให้คุณผู้ชมดูนะครับ ยังเป็น เอ่อ คลิปสำหรับส่วนตัวอยู่นะครับ ก็ อ่า คลิปหน้านะครับ ขอสปอยนิดนึงก็คือไม่ใช่เกม Genshin Impact นะครับ ก็ใครหวังให้คลิปหน้าเป็นคลิปเกม Genshin Impact ก็ เอ่อ ตัดใจสักนิดนึงนะครับ ก็โอเค สำหรับคลิปนี้ อ่า มาแชร์บั๊กแล้วก็มาแชร์ว่า อ่า จะมีคลิปหน้าเนาะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมา สอง อาทิตย์แล้ว <laughs> นะครับ ก็โอเค เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม